ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้สดใส
เชื่อมั่น เชื่อใจ สร้างไทยไปด้วยกันกับรายการร่วมสร้างประเทศไทย โดยทีมงานสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดสุพรรณบุรี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
ด้วยสองมือของเรา ต่างล้อมรวมใจพลัง เพื่อสร้างให้เมืองไทยเรา คือบ้านของเราที่สวยงาม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการร่วมสร้างประเทศไทย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ โดยดิฉันจันเพ็ญวงจันทร์รับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ในช่วงแรกของรายการนะคะ ก็จะให้ทุกท่านได้ไปติดตามความคืบหน้า ผลการดำเนินงานของรัฐบาลในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา กับช่วงรัฐบาลเล่าเรื่องโดยทีมนารีสโมสรค่ะ
รัฐบาลเล่าเรื่อง กับทีมนารีสโมสร
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน รัฐบาลเล่าเรื่องโดยทีมนารีสโมสร วันนี้อยู่กับกวางไตรสุรีไตรสรณกุล รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ เช่นเดียวกันกับทุกสัปดาห์นะคะ รายการของเราก็จะได้รวบรวมประเด็นที่สนใจที่เกิดขึ้นในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาและกำลังจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้ามาบอกเล่าแจ้งข่าวให้ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะเรื่องแรกที่จะขอมาอัปเดตกันก่อนเลยนะคะ ก็คือสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่คือสายพันธุ์โอมิครอน ถึงแม้จะยังไม่ได้รับการยืนยันว่ามีความรุนแรงของโรคไปมากกว่าสายพันธุ์ที่มีการแพร่ระบาดอยู่ก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่า แต่ทั่วโลกนะคะก็ยังเฝ้าจับตาเพราะว่าสายพันธุ์นี้มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว หลายประเทศที่มีการศึกษานะคะ อย่างเช่นฮ่องกงก็ได้รายงานว่าการแพร่ระบาดจะมีเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แต่ความรุนแรงอาจจะยังไม่เท่าสายพันธุ์อื่นๆนะคะ โดยข้อมูลล่าสุดค่ะระบุว่าไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนได้แพร่ระบาดไปแล้วกว่า เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก โดยอยู่ในทวีปแอฟริกา สิบสอง ประเทศ ประเทศอื่นๆอีก ห้าสิบแปด ประเทศ พบผู้เสียชีวิต หนึ่ง รายในสหราชอาณาจักรนะคะ โดยประเทศที่มีการระบาดอยู่รวดเร็วในขณะนี้ก็มีสหราชอาณาจักร เดนมาร์ก นอร์เวย์โดยมีประเด็นที่น่าสังเกตค่ะว่าใน เจ็ดสิบ ประเทศที่มีการพบการแพร่ระบาดอยู่นี้ มีอยู่ ยี่สิบ ประเทศค่ะที่พบเชื้อโอมิครอนนี้ในผู้ที่ไม่เคยมีประวัติการเดินทางไปต่างประเทศมาก่อนเลย เช่นเกาหลีใต้ แคนาดา โครเอเชีย โปรตุเกส ฝรั่งเศส โมซัมบิก อินเดีย ฮ่องกง นะคะ แต่ในกรณีของประเทศไทยค่ะ เราพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้จำนวน สิบเอ็ด ราย ซึ่งในจำนวนนี้มี สาม รายนะคะ อยู่ระหว่างรอยืนยันผลจากการถอดรหัสพันธุกรรม ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็จะรายงานให้ทราบต่อไปค่ะ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ยังรายงานนะคะว่าปัจจุบันโควิด สิบเก้า ที่พบในประเทศไทย เก้า สิบเก้าจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ยังคงเป็นสายพันธุ์เดลต้า ส่วนโอมิครอนที่พบจากผู้เดินทางจากต่างประเทศมีสัดส่วนอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ อัลฟา ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นโควิดสายพันธุ์ใดนะคะ มาตรการส่วนบุคคลที่เข้มงวดก็ยังคงเป็นมาตรการป้องกันที่ดีที่สุดค่ะ รวมถึงการฉีดวัคซีนที่ครอบคลุม มีการเว้นระยะห่างทางสังคม สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือบ่อยๆ หลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่มีความเสี่ยง และไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงนะคะ พูดถึงวัคซีนนะคะ ตอนนี้ศูนย์ฉีดวัคซีนการบางซื่อก็เปิดลงทะเบียนวัคซีนเข็มที่สามแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เคยได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง ชนิดวัคซีนแอสตราเซเนกา สอง เข็มนะคะ หรือเข็มหนึ่งเป็นซิโนแวค เข็มสองเป็นแอสตรา หรือเข็มหนึ่งเป็นซิโนแวค เข็มสองเป็นไฟเซอร์ ตอนนี้ก็เปิดให้ไปลงทะเบียนฉีด booster เป็นเข็มสามได้แล้ว โดยจะมีการจองคิวนะคะ ผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ เริ่มลงทะเบียนวันที่ สิบหก ธันวาคม และจะเริ่มฉีดในวันที่ สิบแปด ธันวาคมณศูนย์ฉีดวัคซีนกลางบางซื่อเวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นทุกวันค่ะ อันนี้ไม่รับ walk in นะคะ ต้องลงทะเบียนผ่านเครือข่ายมือถือเท่านั้น และเข็มสามที่จะได้รับก็จะเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ค่ะ เป็นวัคซีนไฟเซอร์นั่นเองค่ะแต่สำหรับคนที่ฉีดวัคซีนเข็มที่สอง จากศูนย์วัคซีนบางซื่อนะคะ ไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนอีก เพราะว่าทางศูนย์จะใช้ฐานข้อมูลเดิม แล้วก็จะส่ง เอส เอ็ม เอส นัดวันฉีดเข็มที่สามให้โดยอัตโนมัติค่ะ มาดูในเรื่องของของขวัญปีใหม่กันบ้างนะคะ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มีข้อสั่งการให้ทุกกระทรวงไปจัดเตรียม ตอนนี้แต่ละกระทรวงนะคะ ก็อยู่ในระหว่างจัดเตรียมบ้าง ทยอยประกาศออกมาแล้วนะคะ บ้างว่าจะมอบอะไรให้เป็นของขวัญแก่พี่น้องประชาชนล่าสุดกระทรวงการคลังค่ะ ก็มีมาตรการผ่อนดีมีคืนของธนาคารเฉพาะกิจ สาม แห่ง นั่นก็คือธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารอาคารสงเคราะห์ โดยการมอบของขวัญให้กับลูกค้าที่มีประวัติการชำระหนี้ที่ดีนะคะ ซึ่งแต่ละธนาคารก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน ใครเป็นลูกค้าธนาคารไหนนะคะ ก็ติดต่อถามรายละเอียดได้เลยค่ะ ส่วนพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมนะคะ ที่ได้ทำงานหนักกันมาอย่างต่อเนื่องนะตั้งแต่การเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ล่าสุดในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีเองก็มีการขอบคุณที่มีการดูแลพี่น้องประชาชนคนไทย แล้วก็จะมีการมอบขวัญกำลังใจเล็กน้อยๆต่อให้ไปอีก หก เดือนค่ะ เดือนละ ห้าร้อย บาท ตามที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ดำเนินการเสนอขึ้นมา โดยท่านนายกรัฐมนตรีก็จะอนุมัติงบกลางนะคะ ประมาณ สามพันห้าร้อยสิบ ล้านบาทอันนี้เดี๋ยวรายละเอียดตัวเงินรายละเอียดการอนุมัติเงินจะต้องทำเรื่องเข้าครม.มาอีกหนึ่งทีเพื่อของบกลางนะคะ แล้วถ้าเกิดอนุมัติยังไงทางทีมโฆษกของเรานะคะ ก็จะรีบนำมาเสนอให้พี่น้องประชาชนทันทีค่ะ อีกความคืบหน้าที่น่ายินดีค่ะ โดยเฉพาะสำหรับท่านที่ชื่นชอบการออกกำลังกายกลางแจ้งนะคะ แล้วก็รักธรรมชาติ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้เดินทางไปเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกส่งมอบรับมอบสวนป่าเบญจกิติระยะที่สอง แล้วก็ระยะที่สามค่ะ สำหรับสวนป่าเบญจกิตินี้นะคะมีเนื้อที่รวม สี่ร้อยห้าสิบ ไร่อยู่บนพื้นที่ของกรมธนารักษ์ค่ะแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองส่วนคือสวนน้ำแล้วก็สวนป่าสำหรับในสวนป่านะคะก็จะมีการออกแบบนะคะเป็นสวนป่าเชิงนิเวศได้รวมทั้งต้นไม้เดิมแล้วก็ที่ปลูกใหม่มากกว่า แปดพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ต้นรวมพันไม้ธรรมชาติไว้กว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิดนะคะมีเส้นทางเดินทางวิ่งทางจักรยานทางเดินศึกษาธรรมชาติและทางเดินลอยฟ้าค่ะโดยปัจจุบันนะคะก็มีการเปิดบริการบางส่วนแล้วในส่วนที่ก่อสร้างเสร็จไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะหากท่านผู้ฟังท่านใดมีเวลาว่างอยากออกกำลังกายก็เชิญไปแวะเดินเล่นออกกำลังที่สวนสาธารณะเบญจกิติกันได้นะคะพูดถึงการออกกำลังกายแล้วก็การรักธรรมชาตินะคะก็อยากจะเชิญชวนค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะอยากวิ่งชมทะเลหมอกสู่อ้อมกอดผาหมออีแดงที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะณอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะก็จะมีกิจกรรมการวิ่งชมทะเลหมอกกันนะคะโดยจะมีการเปิดรับสมัครค่ะทั้งในส่วนของฮาล์ฟมาราธอน ยี่สิบเอ็ด กิโลนะคะ ห้า กิโลฟันรันค่ะ สิบ กิโลมินิมาราธอนแล้วก็ วี ไอ พี ที่วิ่งได้ทุกระยะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็ลองติดต่อไปยังเว็บไซต์งานวิ่งชมทะเลหมอกสู่อ้อมกอดผาหมออีแดงได้ค่ะหรือติดต่อไปที่จังหวัดศรีสะเกษได้เลยหรือใครที่ไม่อยากจะวิ่งนะคะอยากไปชมบรรยากาศก็เรียนเชิญนะคะที่ผาหมออีแดงวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนี้ค่ะส่งท้ายกันด้วยประเด็นมิจฉาชีพนะคะมาเตือนพี่น้องประชาชนกันอีกหนึ่งข่าวค่ะเนื่องจากในขณะนี้นะคะได้เกิดกรณีมิจฉาชีพหลอกลวงว่าสามารถทำเอกสารรับรองการได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยไม่ต้องฉีดวัคซีนจริงอันนี้ขออย่าหลงเชื่อนะคะแล้วก็ไปซื้อมาเพราะว่าการเข้ารับวัคซีนจะได้เอกสารที่รับรองที่เป็นเอกสารแท้เท่านั้นแล้วการรับวัคซีนจริงๆก็จะเป็นแนวทางที่ดีที่สุดในการช่วยป้องกันการเกิดอัตราการเสียชีวิตจากการติดโรคโควิด สิบเก้า ได้ดีที่สุดนะคะและหากหลงเชื่อไปซื้อใบรับรองเอกสารปลอมมาใช้ท่านก็จะถือว่ามีความผิดฐานการใช้เอกสารปลอมได้ซึ่งเอกสารเหล่านี้มีวิธีการตรวจสอบได้ง่ายค่ะเพียงใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือกล้องถ่ายรูปที่แสดงถ่ายแล้วอ่าน คิว อาร์ Code ก็สามารถสแกนแล้วก็จะบอกได้เลยว่าใบที่คุณมีนั่นคือของจริงหรือของปลอมถ้าตรวจเจอเป็นของปลอมก็แน่นอนค่ะผิดกฎหมายดำเนินคดีแน่นอนและในเวลานี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มอบหมายทั้งกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติให้เร่งตรวจสอบช่องทางต่างๆที่มีการประกาศขายใบฉีดวัคซีนปลอมนี้แล้วก็เร่งกวาดล้างและจับกุมแล้วจึงขอเตือนทุกท่านนะคะว่าผิดทั้งคนมาซื้อและผิดที่คนประดิษฐ์คิดค้นแบบนี้ขึ้นมานะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากกับการที่มาเล่นกับชีวิตคนในระยะเวลาการแพร่ระบาดช่วงนี้นะคะในส่วนของวาระที่น่าสนใจนะคะท่านนายกจะเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนครั้งที่ห้านะคะแล้วก็จะเป็นประธานมอบนโยบายการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มีการประชุม สี่ หน่วยงานนะคะ กระทรวงการคลัง สำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงบประมาณในส่วนของการประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ แน่นอนเรื่องที่น่าจับตามองตอนนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของของขวัญที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งจะมีการประชุมวันอังคารเช่นเดิมค่ะ แต่สำหรับก่อนการประชุมนะคะ ก็จะมีการประชาสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการจัดเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Amazing Thailand Countdown นะคะ มีกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ได้จัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ และมีกระทรวงวัฒนธรรมที่จะมาประชาสัมพันธ์การจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีค่ะสำหรับในรายละเอียดในทุกๆเรื่องที่มีการอัปเดตทางทีมโฆษกของเราจะรีบนำเสนอและรายงานให้พี่น้องประชาชนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของกวางได้หมดลงไปแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีทุกท่านนะคะ
คุณผู้ฟังคะพูดถึงเรื่องโควิด สิบเก้า ซึ่งมีสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นจนเป็นที่กังวลของประชาชนนะคะ ตอนนี้ภาครัฐก็มีการขยับระยะเวลาการรับวัคซีนเข็มสามให้เร็วขึ้นแล้วนะคะ โดยใครที่ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งแล้วก็เข็มที่สองเป็นซีโนแวคและซีโนฟาร์มทั้งสองเข็มนะคะ ได้รับเข็มที่สามเป็นเอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์หรือว่าเป็นโมเดอร์นาได้เลยนะคะ หลังจากที่รับวัคซีนเข็มสองไปแล้วหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะ ส่วนใครที่ได้รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งแล้วก็เข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกาทั้งสองเข็มนะคะ ก็ให้รับเข็มที่สามเป็นไฟเซอร์หรือว่าโมเดอร์นานะคะ หลังจากที่ฉีดเข็มสองไปแล้วสามเดือนขึ้นไปค่ะ และสำหรับใครที่รับวัคซีนเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองเป็นสูตรไขว้มานะคะ ก็ให้รับเข็มที่สามเป็นแอสตราเซเนกาหรือว่าไฟเซอร์หรือว่าจะเป็นโมเดอร์นาก็ได้นะคะ หลังจากที่ฉีดเข็มสองไปแล้วสามเดือนขึ้นไปนะคะ มากันที่เรื่องดราม่าที่โลกโซเชียลพูดถึงกันหนาหูในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาบ้างนะคะที่ท่านนายกบอกให้คนไทยเลี้ยงไก่บ้านละสองตัวในเรื่องนี้ นายธนากรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้ออกมาเปิดเผยนะคะ ว่ากระแสโซเชียลเขามีการบิดเบือนคำกล่าวของท่านนายกที่ช่วงหนึ่งกล่าวให้ประชาชนเลี้ยงไก่บ้านละสองตัว ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็มีความตั้งใจดีนะคะ ต้องการให้ประชาชนสามารถที่จะลดรายจ่ายในครัวเรือนนะคะ เพิ่มรายได้พึ่งพาตนเองซึ่งก็เป็นเพียงแนวทางทางหนึ่งนะคะ ที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อื่นๆสามารถที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบวิธีการให้เหมาะสมสอดคล้องกับวิถีชีวิตของตนเองได้นะคะ โดยนายกรัฐมนตรีนะคะ เสนอแนะการเลี้ยงไก่ เพราะว่าเป็นวิถีชีวิตที่พี่น้องคนไทยในต่างจังหวัด ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เช่นเดียวกับการปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ เพื่อประกอบอาหารกินเองภายในครอบครัวค่ะท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้บอกว่า การลงพื้นที่แต่ละครั้งท่านนายกรัฐมนตรีมีการศึกษาข้อมูลศักยภาพรวมทั้งปัญหาอุปสรรคในแต่ละพื้นที่อย่างละเอียดนะคะเพื่อการจัดทำแผนงานโครงการภาครัฐที่เหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจสังคมและก็ชุมชนนะคะซึ่งท่านเองนะคะก็จะมีข้อแนะนำเพิ่มเติมให้แต่ละท้องถิ่นนะคะซึ่งแนวทางวิธีการก็สามารถที่จะปรับให้เข้ากับวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะซึ่งระหว่างการลงพื้นที่ตรวจราชการจังหวัดยะลาแล้วก็ปัตตานีนะคะนายกรัฐมนตรีได้ย้ำว่ารัฐบาลนั้นเห็นปัญหาคนไทยส่วนใหญ่ทั้งประเทศในขณะนี้ก็คือปัญหาความยากจนปัญหาหนี้ครัวเรือนแล้วก็ปัญหาหนี้นอกระบบนะคะนายกรัฐมนตรีนะคะจึงให้ความสำคัญในการแก้ปัญหาความยากจนด้วยการลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ซึ่งวิธีการแนวทางก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่นะคะซึ่งประชาชนคนในพื้นที่ที่ต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนะคะเข้าใจความหมายแล้วก็ความปรารถนาดีของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการให้คนในพื้นที่นั้นพึ่งพาตนเองนะคะมีชีวิตอย่างมีกินมีใช้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสรุปง่ายๆก็คือท่านนายกนะคะไม่ได้หมายความว่าให้ทุกบ้านทั่วประเทศต้องเลี้ยงไก่หลายคนก็ดราม่านะคะอยู่คอนโดจะเลี้ยงยังไงนะคะไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเพียงแต่ว่าเวลาท่านนายกได้ลงพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าบริบทต่างจังหวัดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่อำนวยนะคะถ้าเลี้ยงไก่ได้เนี่ยก็จะมีไข่กินทุกวันได้โปรตีนที่ดีต่อสุขภาพแถมประหยัดรายได้ก็มีอีกด้วยนะคะอันนี้เป็นที่มาของข่าวจริงประเทศไทยค่ะมาที่เรื่องของมาตรการรับวันนับถอยหลังสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันบ้างนะคะหลายๆคนอาจจะยังงงๆนะคะว่าดื่มได้หรือว่าดื่มไม่ได้ยังไงมาค่ะจะสรุปแบบสั้นๆแต่รู้เรื่องให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะร้านจำหน่ายอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเฉพาะร้านที่มีพื้นที่เปิดอากาศถ่ายเทเปิดให้บริการเพื่อการบริโภคสุราหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้ตามปกติในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงเวลาตีหนึ่งนะคะของวันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะย้ำบริโภคสุราหรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านได้เฉพาะร้านที่มีพื้นที่เปิดอากาศถ่ายเทค่ะหลายๆคนถามนะคะว่าแล้วผับบาร์คาราโอเกะดื่มเหล้าในร้านได้หรือเปล่านะคะซึ่งโดยปกติแล้วนะคะพวกผับบาร์คาราโอเกะเนี่ยเป็นห้องแอร์เป็นพื้นที่ปิดเพราะฉะนั้นนะคะจึงไม่อนุญาตให้ดื่มแอลกอฮอล์ในผับบาร์คาราโอเกะนะคะหากพบเห็นการทำผิดททท.สามารถเพิกถอนใบอนุญาตชาหรือว่าชาพลัสได้เลยค่ะสถานที่จัดกิจกรรมเทศกาลปีใหม่ที่มีการรวมกลุ่มบุคคลเป็นจำนวนมากให้ผู้ประกอบการหรือผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบนะคะจัดให้มีการปฏิบัติตามมาตรการคัดกรองเพื่อลดความเสี่ยงที่ก่อให้เกิดการแพร่ระบาดในกลุ่มก้อนดังนี้ค่ะ หนึ่ง การจัดกิจกรรมรวมกลุ่มไม่เกิน หนึ่งพัน คนนะคะ ให้ผู้จัดงานประสานส่วนราชการหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดให้มีการคัดกรองผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ โดยให้เข้าร่วมได้เฉพาะผู้ที่แสดงหลักฐานว่าได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนดนะคะ สอง การจัดกิจกรรมรวมกลุ่มมากกว่า หนึ่งพัน คนขึ้นไปให้ผู้จัดงานประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดให้มีการคัดกรองผู้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ โดยให้เข้าร่วมได้เฉพาะผู้ที่แสดงหลักฐานว่าได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนด ควบคู่กับหลักฐาน แสดงผลการตรวจที่ยืนยันว่าไม่มีเชื้อโควิด สิบเก้า ในระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเข้าร่วมกิจกรรม โดยใช้ชุดตรวจ เอ ที เค นะคะ ปิดท้ายกันที่เรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะคุณผู้ฟังคะ หน้าหนาวมาทีไรนะคะ ปัญหาฝุ่นมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็กลับมาด้วยทุกทีเลยนะคะ ด้วยขนาดที่เล็กมากนะคะ เมื่ออยู่ในอากาศเนี่ยเราจึงหายใจลึกเอาเจ้าฝุ่นพิษเนี้ยเข้าไปถึงถุงลมขนาดเล็กในปอดของเราได้เลยนะคะ ที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือมันสามารถที่จะแทรกผ่านผนังถุงลมเข้าไปในกระแสเลือดรอบๆถุงลม แล้วก็กระจายเข้าไปในร่างกาย ไปในอวัยวะต่างๆได้เลยนะคะ โดยเมื่อเข้าไปสู่ร่างกายแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดการอักเสบของส่วนต่างๆของร่างกายอย่างเช่นปอดผนังหลอดเลือดแล้วก็อวัยวะต่างๆ ดังนั้น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ จะทำให้มีทั้งอาการเฉียบพลันอย่างเช่น แสบตา แสบคอ น้ำมูกไหล ผื่นผิวหนัง เหนื่อย มีเสมหะ ไอ ถ้าหายใจเข้าเป็นระยะเวลานานๆ ก็จะทำให้มีอาการเหนื่อยหอบหายใจลำบาก จากโรคปอด แล้วก็โรคของเส้นเลือดหัวใจด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีรายงานทำให้คนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะ หรือว่าอาการของเบาหวานแย่ลงนะคะ มีผลต่อการตั้งครรภ์ แล้วก็ที่ร้ายที่สุดก็คือเป็นโรคมะเร็งนั่นเองค่ะ คนกลุ่มเสี่ยงนะคะ ที่จะได้รับอันตรายจากฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือกลุ่มของคนที่ทำงานก่อสร้าง ตำรวจจราจร คนขับรถประจำทางไม่ปรับอากาศนะคะ แล้วก็ผู้โดยสารก็จะหายใจเอามลพิษเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายนะคะ ซึ่งถ้ามีอาการแสบตาแสบจมูกหรือว่าเจ็บคอไอแสบหน้าอกหายใจลำบากนะคะ จะต้องรีบหลบเข้าอาคารนะคะ อาการเหล่านี้จะเป็นชั่วครู่นะคะ ถ้าร่างกายแข็งแรงดีนะคะ เมื่อไม่มีการหายใจเข้าไปแล้วเนี่ยอาการก็จะดีขึ้นค่ะ แต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรพยายามที่ทำงานให้เสร็จเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็หลบเข้าไปในอาคาร แต่ถ้าต้องทำงานกลางแจ้ง ให้ใส่หน้ากากที่กรองฝุ่นขนาดเล็กได้นะคะ อย่างเช่นหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า นะคะ ซึ่งในทางปฏิบัติก็จะทำให้ทำงานได้ลำบาก เนื่องจากเวลาออกแรงแล้วหายใจลำบากนะคะ จึงอาจจะใส่หน้ากากอนามัยสองชั้นแทนนะคะ แล้วก็สังเกตอาการของตัวเองดูนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เครื่องฟอกอากาศก็สามารถที่จะช่วยกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ และที่สำคัญก็คือการรักษาร่างกายของเราให้แข็งแรงอยู่เสมอ ก็ช่วยลดผลต่อสุขภาพจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ พยายามอย่าให้เป็นโรคทางเดินหายใจ อย่างเช่น เป็นหวัดหรือว่าสูบบุหรี่นะคะ แล้วก็ควรที่จะฉีดวัคซีนป้องกัน ไข้หวัดใหญ่ทุกปีนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรงนะคะ แล้วก็ลดผลต่อสุขภาพจาก พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ส่วนผู้ที่ต้องทำงานกลางแจ้งอย่างเช่น ตำรวจจราจรก็ควรที่จะมีการตรวจสมรรถภาพปอดทุกปีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการร่วมสร้างประเทศไทยแล้วนะคะ เราจะกลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพองเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่ไม่ใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเรา แต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ ยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสั้นเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา อยู่กิน บนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดพอง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิด เมืองนอน
ท้องถิ่นแหลมทองเหมือนทองของแม่ เกิดถิ่นเดียวกันแท้เหมือนแม่เดียวกันใช่ไหม
ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เห็นสายเลือดไทยในสายตาบอกสายสัมพันธ์
สินทรัพย์มีเกลื่อนกลนบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงรวมใจรักษาให้มัน เพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภา ด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่น ถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมพลีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ของไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แหลมทองโสภาด้วยบารมี ปกเกล้าเราไทยนี้ร่มเย็นเป็นสีผ่องใส
ใครคิดบังอาจหมิ่นถิ่นทององค์ไทย เราพร้อมเพรีใจป้องหมู่ไทยและองค์ราชัน
รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ของไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย รักกันไว้เถิด เราเกิดร่วมแดนไทย จะเกิดภาคไหนไหน ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้น เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย เกิดใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย